สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Keanchanda Family ครับ เราอยู่กับ ark 100 วันครับ ใน mod Omega ครับ อันนี้เป็น EP ที่ 2 นะครับ สำหรับ EP นี้ครับ ในระหว่างเดินทางเอาเจ้า แมงป่องสายฟ้ามาสำรวจครับผมก็มาเจอถ้ำครับ ซึ่งอยู่ลึกลงไปใต้โลกเลยนะครับ ก็เลยได้โอกาสเอาเจ้าแมงป่องเนี่ยมาทดสอบความสามารถกันสักนิดหนึ่งครับ โอ้โหเดี๋ยวครับเดี๋ยวอันนี้ลงมาสำรวจนะครับ แล้วก็เจอพวก ใต้ถ้ำนี่มีพวกแมงมุมนะครับ แล้วก็งูครับรวมไปถึงค้างคาวด้วยเยอะเลย เดี๋ยวมาลองดูครับว่า Thunderstorm เราจะโอเคหรือเปล่าครับ กับเจ้าแมงป่องเรานะครับ ช่วงนี้เนี่ยผมก็พยายาม ตามล่า สิ่งมีชีวิตที่เป็น tier Thunderstorm นะครับ ใน ระดับสูงๆขึ้นไปครับ ระดับ Prime ขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงระดับโอเมก้าครับ นี่เรามาลองดูครับว่าพลัง Thunderstorm มันโอเคหรือเปล่า มา ลุยกันหน่อยเดี๋ยวลงมาเก็บของครับ เอ้ยเดี๋ยวโอ้ยอะไรสึนามิ โดนสึนามิเข้าให้ครับเดี๋ยวขอ cooldown แป๊บหนึ่งครับอีก4วิครับ เดี๋ยวเจอกันแป๊บเดียวแหละ ไปเรียบร้อยครับเดี๋ยวเจอระดับเจอ water เรียบร้อยครับ มันก็โหดเอาเรื่องอยู่นะครับเนี่ยสำหรับ Thunderstorm ครับ ดูโอ้ยเดี๋ยว อะไรเดี๋ยวก่อน หลังจากที่ผมสำรวจแล้วก็กำจัดพวกแมงมุมแล้วก็งูไปเรื่อยๆนะครับ ก็มาพบว่าไอ้ถ้ำแห่งนี้ครับที่เรากำลังสำรวจอยู่เนี่ยมันสามารถทะลุออกไปที่เดี๋ยวอะไร เอ้ยยังพูดไม่จบเลย เดดโมดัสครับอัลฟาครับ ไอ้ถ้ำแห่งนี้ครับ ก็ทะลุลงมามี เขาเรียกว่าอะไรครับทะเลสาบอยู่ใต้โลกด้วยครับ ซึ่งบรรยากาศก็ดูสวยงามพอสมควรครับรวมไปถึงไดโนเสาร์เยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับ อันนี้อะไรอะ เล็กโดโดครับ โอเคบรรยากาศนี้เนี่ยผมว่า เรา น่าจะไว้เป็นจุดสำหรับ summon boss แล้วกันครับ ผมกลับขึ้นมาสำรวจอีกครั้งหนึ่งครับถ้ำครับ แล้วก็มาเจอนี่ครับตัวนี้ครับ เป็นระดับโอเมก้าเดสโมดัสครับ ไม่แน่ใจว่าเราจะรอดพ้นใส่เดี๋ยวเอาผมพูดไม่ทันขาดคำเลยครับเรียบ ตายอีกรอบนะครับ โอเคครับพักเรื่องการสำรวจถ้ำไว้สักครู่ครับ เรารู้แล้วว่าถ้ำนั้นเราว่า จะเอาไว้ทำ แท่นสำหรับ summon boss ครับนี่ครับแล้วผมก็มาเจอเจ้าตัวนี้ครับ Ultimate Thunderstorm เป็น Raptor Alpha ครับ Alpha Raptor ขนาดตัวมันจะใหญ่กว่าปกติครับ ต้นเดี๋ยวเฮ้ยมันเห็นแล้วมันเห็นไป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 โอ๊ย พอมันหันมาเห็นก็ไม่รอดเลยครับ ตายครั้งที่หนึ่งครับ ในการตามล่า Ultimate Thunderstorm Alpha Raptor ครับ ผมก็เลย ใช้เจ้า กิฟฟินเนี่ยครับ ขี่เจ้ากิฟฟินแล้วมาไล่ยิงมันดีกว่าครับ เดี๋ยวอุ้ยอุ้ยช็อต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 เดี๋ยวโอ้ยโอ้ยโอ้ยตายตายตายกิฟฟินกูตายไปนะโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวอุ้ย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 ใจโอ้ยช็อตอะทำอะไรไม่ได้เลยครับ อุ้ยนี่เพิ่งเข้าสู่วันที่14เองครับเนี่ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเรียบร้อยเล่นกูซะกระเด็นเลยโหดเกิน เกิดใหม่มาครับ ผมก็อาศัยหลบข้างหินเนี่ยครับแล้วก็ยิงมันไปเรื่อยๆไม่ ไอตัวกิฟฟินเราครับ มันเป็นตัวธาตุครับมันตีแล้วล่างไม่หายครับไอ Alpha Raptor นี่ก็เลยตีอยู่อย่างนั้นครับก็เลยเป็นโชคดีของเราที่มันไม่มาสนใจเราครับ ผมซุ่มยิงอยู่พักหนึ่งครับ อันนี้ต้องใช้เป็นลูกธนูที่เป็นโลหะด้วยนะครับ สบายครับสบายถือว่าโชคดีครับถือว่าฟุกไป ใช้ลูกธนูระดับ omega metal นะครับ ผมใช้เวลาอยู่กับมันนานพอสมควรเลยครับ ไม่กล้าเข้าใกล้มันด้วยครับเพราะว่ามันสามารถปล่อยสายฟ้าใส่เราได้นะ ค่าสลบขึ้นทีละ 2,000 ครับส่วนค่าสลบตัวมันนี่คือ 1.1 ล้านครับ 1.1 ล้านครับ ไม่ใช่ 1.1 เนี่ยครับ 6.2 ล้านครับ ค่าสลบตัวมันคือ 6.2 ล้าน ขึ้นทีละพัน 2,000 ครับแต่ไม่เป็นไรครับเรามีเวลาครับ ผมใช้เวลาตรงนี้สักพักเลยครับ และในที่สุดก็ได้มันมาเป็นของเราครับเจ้า Alpha Raptor ครับเดี๋ยวไปลอง up level ให้มันกันหน่อยครับ ไป ดูครับความโหดของพวก Thunderstorm ครับโอ้โหแล้วมันเป็นระดับ Alpha ด้วยครับไม่ต้องห่วงครับ เก็บเรียบครับ ตัว Thunderstorm ครับมันจะมี cooldown ของพลังมาด้วยนะครับหมายความว่าถ้าเรากดท่า Thunderstorm แล้วเนี่ยถ้าเราวิ่งเข้าไปใกล้ๆศัตรูเนี่ยมันก็ยังคงปล่อย Thunderstorm ได้ต่อเนื่องครับในตัวนี้อัพเลือดไปโหดๆเลยครับ เพราะผมไม่มั่นใจว่าตัว Alpha Raptor เนี่ยมันจะมีตัว ประเภทพารากอนให้เราอัพพลังได้เยอะน้อยแค่ไหนนะครับ อาจจะต้องเร่งอัพเลือดไปก่อนอย่างเดียวก่อนครับให้มันอึดไว้ก่อนครับ มาโดนครับโดนเข้าใกล้มานี่โดนหมดครับ นี่ครับ ดูครับเราวิ่งไปนี่ ถ้า skill มันยังเหลืออยู่เนี่ยก็จัดการเก็บเรียบครับ โอ้โห โหดเกิน มาครับลงมาเก็บของให้เรียบร้อยครับ ไปแล้วไปต่อที่แผนที่อื่นกันบ้างครับ ไป อันนี้มาโซนป่าสนแล้วครับก็ยังคงโหดเหมือนเดิมครับ ชอบเลยครับแบบนี้อุ้ยตรงนั้นมีทอร์นาโดครับทอร์นาโดครับ เข้าไปลุยครับเข้าไปลุยขอเขาอุ้ยเดี๋ยว โอ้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 โหโชคดีนะครับที่ skill ทอร์นาโดมันหมดพอดีโอ้ยฝูง raptor ครับโดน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  ฝูง raptor ก็โดนครับ ไปเก็บ อัพเวลหน่อยครับอัพเวลหน่อยครับตอนนี้เลเวล547แล้วครับ Alpha Raptor เรา พวกที่อยู่เป็นฝูงเนี่ยชอบเลยครับ นะ raptor ตรงนี้ก่อน เล่นดิเล่นเล่นเล่นครับเล่นมันเล่นมันเรียบร้อยครับเรียบร้อย ไปครับไป มาหานี่แหละครับ Alpha Raptor ของเราครับ หลังจากนั้นมาครับเฮ้ยเดี๋ยวอันนี้อะไรอ่ะมีโดโด้เล็กด้วยเหรอ เราจะไปตามจับสัตว์ในระดับโอเมก้าตัวแรกของบ้านกันแล้วครับ อันนี้เป็น Thunderstorm ครับ ไดโมโฟดอนครับเป็นนกตัวเล็กนะครับ อันนี้เป็น Thunderstorm ระดับโอเมก้าแล้วครับ ไปตามล่ามันหน่อยครับ เฮ้ยตกกระจายเลยงูบ้าเอ้ย ไปครับไป สำหรับลูกสำหรับตัวธนูที่ผมใช้นี่เป็นธนูแบบล็อกเป้าเรียบร้อยนะครับถ้าเรายิงโดนนัดนึงเนี่ยก็ ไม่ต้องสนใจแล้วครับว่ามันจะบินหนีไปไหนครับกดยิงรัวๆได้เลยครับ นี่ครับเดโมโฟดอนจะเป็นลักษณะคล้ายๆแบบเมื่อกี้นะครับที่บินผ่านไปนี่ นี่คล้ายๆแบบนี้ครับนี่อันนี้ตัวอ๋ออันนี้เป็น ตัวระดับอัลฟาเหรออ๋อระดับ Prime ระดับ Prime เราไม่ได้เอาตัวนี้ไม่ได้มาตามล่าตัวนี้นะ เรามาตามล่าตัวโอเมก้า Thunderstorm นะครับ เราจะปั้นสาย Thunderstorm ก่อน นู่นครับบินอยู่ไหนสักที่เนี่ยโอ้โหอะไรวะน่ะ เดี๋ยวขอขึ้นจากตรงนี้ก่อนขึ้นก่อนครับ แม่ขึ้นยากขึ้นเย็นแท้ อุ้ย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 อะไรอะอะไรโอ้งูงูงูโอ้ยไอ้บ้าเอ้ย2 ตัว 3 ตัวโอ้โหงูเยอะเกิน ไป ครับนู่นอยู่ฝั่งนู้นครับน่าจะขึ้นฝั่งไปแล้วมั้งครับไป ขึ้นฝั่งไปแล้วไหนวะ เรียบร้อยครับนัดเดียวอยู่ นี่ครับ ได้มาแล้วครับ เป็นระดับโอเมก้านะครับ Thunder เดี๋ยวตัวนี้เป็น ultimate ครับ เป็นระดับ ultimate เป็นระดับ ultimate ครับ เดี๋ยวจะลองหน่อยครับลองพลังหน่อย โอเค อ้าวโหดอยู่นี่ อ๋อโอเคได้ตัวบินมาก็สบายหน่อยครับไม่ต้องเดินครับ บินผ่านก็เรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย นี่ง่ายอยู่ง่ายอยู่ เดี๋ยวเอาไปปั้นตัวนี้ ให้เป็น tier สูงๆต่อไปครับโดยการให้มันกิน Paragon Soul ครับเดี๋ยวต้องไปตามหา Paragon Soul ด้วย โอเคเก็บของกันครับ ไปหนู มานี่ครับอย่างที่บอกครับว่าตรงนี้เราจะเอาไปเป็นจุด summon boss ครับ หลังจากผม up level ไอตัวโอเมก้า ตัวนี้มาสักครู่ครับ ก็คิดว่าถึงเวลาแล้วครับที่เราจะ เสก Boss จากเสามาเพื่อจัดการก่อนครับ สำหรับ Boss ตัวแรกครับ วิธีการคือเรา ทำเสา Boss เสร็จเนี่ยเราก็เอาพารากอนไม่ใช่ Paragon Soul เอา soul ของ tier นั้นๆไปใส่ครับ100อันครับอันนี้เป็น nature soul ครับ แล้วก็เรียกแค่ระดับ basic พอครับ Boss แล้วก็ summon ได้เลยครับมาครับดูว่าตัวแรกมันจะคือ สาย nature ตัวอะไรครับเราต้องการได้ boss soul ของมันมานะครับอีก1วิ มาครับ อันนี้เป็นพลักครับเป็นตัวที่ปล่อย แก๊สพิษได้ครับโอเคเดี๋ยวเราบินอยู่ข้างบนครับแล้วก็เล่นมัน เลือด90ล้านครับโอ้โหแต่เราปล่อยทีละ 70,000 เองพอได้ไหมเนี่ยเอ้ยก็พอได้ครับแล้วก็มันก็บินไม่ได้ด้วยเป็นมังกรที่ประหลาดมากครับบินไม่ได้ครับ และมันก็น่าจะปล่อย skill อะไรใส่เราไม่ได้ด้วยครับเพราะว่าเราอยู่ข้างบนเนาะ โอเคครับขอเวลาตรงนี้สักครู่ครับเพราะมันเป็น Boss ตัวแรกนะครับ ตัว damage เราอาจจะยังไม่ค่อยแรงมากนะครับแต่ว่าเราได้เปรียบตรงที่เรามี skill Thunderstorm ครับเรียบร้อยครับปล่อยครับทีละ 70,000 ครับ ไป นี่ครับ ใช้วิธีแบบนี้ครับ แต่ถ้าเจอ Boss ที่บินได้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ มันทำอะไรเราไม่ได้ครับ แล้วก็ Thunderstorm ที่ดีอย่างหนึ่งคือตัว cooldown ครับมันค่อนข้างสั้นครับประมาณ15วินะ แค่15วิเราก็ปล่อยได้แล้วครับ ปล่อยอีกรอบเลยครับ ไปต่อครับไปต่อครับ2วินะครับ มา โดนอีกครับนี่แหละครับว่าใช้วิธีการอย่างนี้ครับ ก็อาจจะใช้เวลานิดนึงแต่ว่าปลอดภัยแน่นอนครับ ต้องคอยดูเลือดเรากับเลือดตัวไดโนเสาร์เราด้วยนะครับเผลอไม่ได้ครับเผลอไม่ได้ บินวนล่อนไปครับ แต่ผมรู้สึกว่า damage มันยังน้อยไปครับแล้วเกิดเราใช้วิธีการแบบนี้สู้กับ Boss ไปเรื่อยๆมันน่าจะกินเวลาครับอาจจะต้องมีแผนอื่นนะครับ โอเคนี่ตอนนี้มันใกล้ตายแล้วครับอาจจะต้องไปหาดูไดโนเสาร์ประเภทอื่นนะเพราะผมว่ารู้สึกว่าตัวนี้มันไม่ค่อยโหดเนาะ เพื่อนๆคิดว่าไงครับดูแล้วมันไม่ค่อยโหดเลย damage มันดูเบาๆหรือว่าผมยัง up skill มันไม่เยอะไม่รู้ แต่ว่ามันน่าจะไม่เหมาะกับการสู้กับ Boss นะครับอันนี้แค่ Boss เองครับเนี่ยถ้าไปเจอระดับ god นี่น่าจะยากครับ รอ cooldown สักครู่ครับมาครับ cooldown ผ่านไปแล้วเรียบร้อย มันตายแน่นอนครับงี้ นี่ผมใช้เวลาเป็น 15-20 นาทีเลยครับในกับ Boss ตัวนี้นะ ซึ่งผมคิดว่ามันกินเวลาเกินไปนะ ใกล้แล้วครับใกล้ตายแล้วครับ อีกรอบเดียวครับเหลือแค่1.3 ล้านครับ เหลือแค่1.3 ล้าน 1.4 ล้านนะครับ มา เหลือแค่หน่อยเดียว โอเค เรียบร้อยแล้วครับอย่างนี้เรียบร้อย สำหรับ Boss ตัวแรกครับมันจะเป็นการปลดล็อก engram ของเทคนะครับโอเค นี่ครับเดี๋ยวมาแทะซากก่อน โอเคครับนั่นครับที่เห็นครับอันนั้นคือ boss soul ครับที่เราต้องการนะครับ แล้วเราก็จะเอา boss soul พวกนี้ครับไปเสก god เพื่อมาสู้ครับ โอเคอย่างที่ผมบอกครับว่า อาจจะต้องไป เอาสายอื่นไปสู้บ้างครับตอนนี้ผมมาตามหาตัว Terror Bird ที่เป็น brutal ครับซึ่งเป็นสายอึดสายถึกสายแท้งนะครับอยู่ไหนวะ เดี๋ยวนะนี่ไง โอเมก้า brutal ครับ Terror Bird ครับเดี๋ยวใจเย็นไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มเดี๋ยวใจเย็น ใจเย็นครับใจเย็นยิงไม่โดนมันว่ะโอ้ยเดี๋ยวอุ้ยเกือบสวยเกือบสวยเรียบร้อยครับมันสลบแล้ว โอเค เรียบร้อยเรียบร้อยไปครับ โอเคนะครับ แล้วก็ใส่ kibble เข้าไปครับในที่สุดเราก็ได้มาเป็นของเราครับมา ลองดูความอึดความถึกของมันหน่อยครับแล้วก็อัพ damage อัพ level ให้มันหน่อยครับตัวนี้ Terror Bird ครับ Terror Bird โอ้ อันนี้มัน ไม่ได้มี skill พิเศษอะไรครับแต่ว่าพลังโจมตีมันจะสูงครับมาครับอัพเลเวลเพิ่มได้แล้วครับตัวแรกเลยครับ อันนี้เป็น Eruption ครับอันนี้เป็นตัวปล่อยดาวตกนะครับสาย nature ครับดูความอึดของ สาย brutal ครับ โคตรโหด ดูครับอึดจัดเลยครับ ใช้เวลาไม่นานครับ ยืนฟัดกับไอตัว Boss เลยครับ 90 ล้านครับ เรียบร้อยครับ ตัวที่ 1 ครับ ไปครับ หลังจากนั้นครับ ก็ตามมาด้วยตัวที่ 2 เลยครับ อันนี้เป็นบิสซาร์ดครับ โดโดไวเวิร์นครับ อันนี้ผมพยายาม เก็บ Boss ระดับสาย nature ให้หมดครับ ตัวที่ 3 ครับ อันนี้พักดากอนครับ ตัวนี้เรามีโซมันแล้วนะครับ แต่ว่า summon มาแล้วมันได้ครับ ตัวที่ 4 ครับ อันนี้เป็น Water Dodorex ครับ ตอนนี้ผมก็พยายามเก็บ ไอตัว Boss soul ใน tier อื่นๆไปด้วยนะครับ ที่เราอาจจำเป็นต้องใช้นะครับ ไป Fire Dodorex ครับ ฟัดรัวๆไปเลยครับ ฟัดรัวๆไป โอเค เรียบร้อยครับ Fire Dodorex เรียบร้อยดี ตามมาด้วย Obsidian ครับ Broodmother ครับ เก็บหมดนะครับ ตอนนี้ข้าม tier ด้วยข้ามสายด้วยครับ เก็บให้เรียบ เรียบร้อยครับ ปลดล็อก Tech Engram อีกแล้วครับสำหรับตัว Obsidian ครับสำหรับตัว Broodmother ตัวนี้ หลังจากนั้นครับ หลังจากที่เรายิงพยองเต็มที่ครับ เราก็ มาทำการ summon God กันครับ โดยใช้ไข่ แล้วก็ใส่ Boss soul ลงไปครับ เราใช้เป็นพลักครับ ตัวปล่อยแก๊สพิษครับ จะมาลองลุ้นกับเจ้า Terror Bird เราครับ ไม่รู้ว่า โอเคหรือเปล่า ไหวหรือไม่ไหวครับ มาแล้วครับ เดี๋ยวตั้งหลักก่อนครับ ตั้งหลักก่อนครับ อยู่ไหนวะ เดี๋ยวฮิวก่อนครับฮิวก่อนฮิวก่อน God summon มาแล้วครับ โอ้ยตัวเอี้ยนี่ว่าเนี่ย โอ้ยเลือด900 ล้านครับโอ้โหมันตีเราทีละ30 ล้านครับเฮ้ยตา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 ย ความห้าวเป็นเหตุครับ สู้ Boss เมามันเลยครับ มาเจอ God นี่ ตุยโคตรง่ายเลย หลังจากนั้นครับ ผมก็เอา Thunderstorm มาจัดการกับไอ้ God บ้าบอนี้แทนครับ Thunderstorm Sabertooth ครับ ซึ่งในระหว่างที่ตอนที่เราเอาเจ้าตัว Terror Bird มาจัดการ Boss เนี่ย ผมก็เอา ตัวนี้แหละครับ Sabertooth Thunderstorm กับ Alpha Raptor เนี่ย มาจัดการ Boss ด้วยครับ ก็เลยคิดว่าตัวนี้น่าจะมีความสามารถพอครับ เพราะมันเป็น Thunderstorm ที่ วิ่งไวเลยครับสำหรับ Sabertooth ครับ แต่ในช่วงเริ่มต้นสู้กับ Boss นี่รู้สึกว่าผมจะเก่งๆไปสักนิดหนึ่งนะครับ ก็เลยทำได้แค่ ปล่อยสายฟ้าใส่มันแล้ววิ่งหนีครับแต่จริงๆแล้วควรจะอยู่ใกล้ๆตัวมันนะครับเพราะว่ามันจะได้ปล่อยสายฟ้าใส่ได้ต่อเนื่องครับผมก็ลืมไปครับ โอ้โหเดี๋ยว เลือดมันก็ยุบอยู่ครับเลือดมันยุบอยู่ ช่วงแรกนี่รู้สึก ผมจะ เน้นบู๊ไปหน่อยครับสงสัยติดสายบูทอลเยอะไปหน่อยเอ้ยเดี๋ยวอะไรอะเสียงอะไรอ๋อตกใจนึกว่าไอ้ก๊อตนั่นตายไปครับ900 ล้านครับตอนนี้ยุบไป100 ล้านครับขอฮิวเลือดแป๊บหนึ่งครับ ต่อครับต่อ ดูครับมันโอ้ยมันเล่นเราที87 ล้านนะครับเรากัดมันได้ทีละ5 ล้านในระหว่างที่รอตัว Thunderstorm cooldown อยู่นะครับ2 วิวิเดียว เอ้ยจะตายเดี๋ยว โอเคเนี่ยครับต้อง จริงๆต้องปล่อย skill ใส่มันแล้วก็ต้องอยู่ใกล้ๆมันด้วยนะครับเพราะไม่งั้นตัว Thunderstorm เรามันจะไม่ทำงานนะครับ ฮิวครับฮิวครับโอ้ยเหลือ cooldown อีก30 วิเนี่ย ฮิวเลือดเหลือ30 วิถึงจะฮิวได้ครับ ไปวิ่งวนไปก่อนครับ ก็ผมก็ใช้เทคนิคการโจมตีแล้วก็วิ่งวนมันไปเรื่อยๆครับจนผ่านมาเกือบ จะสำเร็จแล้วครับ เลือดเหลือแค่200 ล้านครับ ตอนนี้ผมรู้วิธีการแล้วครับ ก็ปล่อยพลังใส่มันแล้วผมก็ใช้วิ่งวนนี่แหละครับเพราะว่าไอ้ก๊อตตัวนี้พลังโจมตีด้านหน้ามันจะรุนแรงครับเราวิ่งวนไปเรื่อยครับให้สายฟ้าเราได้ทำงานครับ โอเคตอนนี้มันเหลือแค่130 ล้านครับ สบายมากครับตอนนี้ ก็ใส่ความอดทนนิดนึงครับต้องใจเย็นสักครู่นะใจเย็นก่อนสำหรับการจัดการไอ้ Boss ตัวแรกไอ้ก๊อตตัวแรกครับ ก๊อตตัวเอี้ยของเราครับ มาได้ครับ cooldown เอาไว้ทำไมมันไม่ติดโอเคต้องเข้าไปใกล้ๆครับโอ้ยโดนไอ้นี่มันว่ะ โดนแก๊สมันว่ะ วนไปวนไปวนไปใกล้แล้วใกล้แล้ว ตอนนี้ชุดเกราะที่ผมสวมใส่เนี่ยมันเป็นชุด Defense Unit นะครับ ก็เพิ่มพลัง Defense 100% ครับ โอเคตอนนี้เลื่อนมาเหลือไม่ถึง50 ล้านแล้วครับ กับ cooldown Thunderstorm เราอีก7 วิ 6 วิครับ มาครับ เราจะได้ God Soul มาแล้วครับโอ้ยโดนเต็ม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 เข้าบูเลยดีกว่าครับบูโอ้ยโอ้ย ใจร้อนนะครับเพื่อนๆ โอ้โหหลังจากนั้นผมก็ต้อง เอาไดโนเสาร์มาล่อมันออกไปแล้วก็มาเก็บซาก Sabertooth ไปครับ แล้วก็ไปกลับมาวนใหม่อีกรอบครับกลับมาจัดการมันใหม่แต่โชคดีที่เลือดมันฮิวช้าครับตอนนี้เลือดมันไปที่100 ล้านเองครับ เดี๋ยวผมเคลียร์ไอ้ต้นไม้พวกนี้ก่อนครับ ว่ารอบที่แล้วเนี่ยวิ่งต้องวิ่งหลบไอ้ต้นไม้พวกนี้ด้วยครับ มันไม่สะดวกไม่สะดวกครับมาอีก100 ล้านครับ อีก100 ล้านเท่านั้นครับ โอ้ยมาใช้เทคทิกเดิมครับทิกเดิม วนไปครับวนไป ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว โอเคโอเคเท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้ว ไม่นานเกินรอครับ โอ้ย3 ล้านครับ เดี๋ยวเราเข้าไปกัดมันก็ตายแล้วมั้งเนี่ยทีนี้เอาไงดีวะ ไม่อยากเข้าไปใกล้มันเลยว่ะเมื่อกี้ก็ตายเพราะความห้าวไปทีเงี้ย รอได้ครับรอได้อีกวิเดียว กดรอเลยครับ skill เดี๋ยวมันเดินเข้ามาหาครับเรียบร้อยครับ ล่วงมาแล้วครับ ก็อตโซครับ เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยครับมาแล้วครับก็อตโซครับ โอเค ภารกิจสำเร็จครับ เรียบร้อยครับเดี๋ยวเราจะมาลองดูครับว่าเราจะปั้นตัวไหนดี ไปเป็น ระดับ tier สูงต่อไปครับสำหรับ EP นี้ครับเดี๋ยวเราจบไปเพียงเท่านี้ก่อนครับ ขอบคุณที่รับชมครับแล้วก็ติดตามรับชมได้ใหม่ EP ต่อไปครับสำหรับ100 วันใน Ark Omega ครับผม คลิปนี้ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ